เด็กๆ มาช่วยกันหาภาพที่หายไปกันนะคะ รอบนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำด้วยตัวเองกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ลองสังเกตภาพนะคะ และช่วยกันหาว่าภาพไหนนะที่หายไป จับเวลา เฉลย ใช่แล้วค่ะ ภาพผึ้งนั่นเองที่หายไป เด็กๆ ตอบถูกกันไหมนะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลย ภาพไหนนะที่หายไป ระหว่างภาพ A หรือภาพ B นะ จับเวลา เฉลย ภาพ B นั่นเองค่ะที่หายไป ซึ่งก็คือไข่ดาวนั่นเอง ข้อสุดท้าย ภาพไหนนะที่หายไป ระหว่างภาพ A หมวก หรือภาพ B ดินสอ พร้อมแล้วจับเวลา เฉลย ภาพหมวกนั่นเองค่ะที่หายไป เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เพียงเท่านี้เด็กๆ ก็จะได้รู้จักการเรียงลำดับอนุกรมแล้ว แต่ว่าเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย